อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเอ็นท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้ทนายหมูกี้รีวิวมีรถกระบะแคปราคาหลักหมื่นเข้าใหม่นะครับนะครับนะนั่นก็คือเจ้า Toyota Mighty X นะนะเป็นรุ่นโป่งหน้าโป่งหลังตาเต็มนะนะเป็นรุ่น จี แอล นะนะบอกเลยว่าคันนี้เป็นปี สองห้าสามเก้า นะนะหรือปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะนะเป็นปี สามเก้า นะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสีสันสวยงามนะนะคันนี้บอกเลยว่าผมเก็บงานให้ใหม่หมดคันเรียบร้อยหมดแล้วเรื่องสีเรื่องสีสันคือสวยพร้อมใช้งานแล้วนะบอกเลยว่าแตกต่างจากเดิมมากเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปเดิมก่อนเก็บสีให้ดูนะบอกเลยว่าของเดิมนั้นไม่สวยมากเลยนะนะแต่ของใหม่บอกเลยว่าสวยๆเก็บงานให้เรียบร้อยเลยครับบอกเลยว่าอะไรบางอย่างเนี่ยถึงขั้นเบิกใหม่เลยนะอะไรบางตัวผมเบิกใหม่อย่างเดียวนะนะบอกว่ารถสวยบางเดิมนะคันนี้แถมฟรีครับติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะบอกเลยว่ารถสวยนะนะใครหากระบะราคาแคปแคปราคาหลักหมื่นอยู่ต้องจัดเลยนะบอกเลยว่า Toyota Mighty เนี่ยนานๆทีเพิ่งได้เข้ามาเหมือนกันนะนะเพราะว่าคลิปล่าสุดที่รีวิวไปนี่คือเดือนธันวานะนะคันนี้เพิ่งได้มาช่วงนี้ช่วงนี้รถกระบะเก่าตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะหายากมากเลยนะผมก็หาอยู่ซะนานเลยเหมือนกันนะครับนะเผื่อจะได้มาขายนะคันนี้บอกเลยว่าตาเต็มนะนะ นี่ไหมครับตาเต็มรุ่น จี แอล นะครับตัวนี้ยังไม่ใช่รุ่น เอส จี แอล ตัวนี้เป็นรุ่น จี แอล เป็นรุ่นรองท็อปเอานะบอกเลยว่ารถสวยบางเดิมนะนะรถสวยนะนะสีก็มีการทำบ้างตามกาลเวลานะนะเพราะรถมันหลายปีแล้วนะครับนะแต่บอกเลยว่าสีสันเนี่ยคือ ยังสวยยังหล่อเหมือนเดิมแล้วก็คันซีสวยด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power เครื่องดีด้วยเครื่อง สอง แอล นะครับนะให้ดูครับเรื่องโครงสร้างตัวรถเนี่ย สีมันเก็บบ้างตามกาลเวลานะนะเก็บทั้งคันเลยผมพูดตรงๆนี่แหละนะ นี่ครับไปดูยางกัน ยางเนี่ย ดีเป็นบางเส้นนะแต่เส้นหน้าก็ถือว่าโอเคอยู่โดยยางลึกหนาๆอยู่นะนะส่วนเรื่องแม็ก แม็กเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นแม็ก original ของ Mighty X เลยนะแม็กตัวนี้คือแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะฮิตมากเลยแม็ก Mighty X โฉมนี้ลายนี้นะนะเป็นแม็กเดิมของ Toyota Mighty X เลยนะนะเดี๋ยวดูเช็คช่วงล่างแชสซี body กันนะนะ เห็นไหมครับช่วงล่างแชสซี body สวย นะครับผมนะที่ผมที่ผมที่ซื้อเขาเข้ามาเนี่ย เขาชอบแชสซีคันนี้แหละให้ดูครับ เนี่ยแชสซี body สวยนะนะการันตีแล้วไม่มีรับตัดต่อเจียแต่งคันซีนะครับนะบอกแล้วว่าคุ้มๆนะครับคันนี้ เนี่ยได้ power steering ด้วยนะนะพวงมาลัย power นะนะเดี๋ยวดูภาษีตัวรถกันบ้างนะภาษีตัวรถนะหกมีนาปีหกเจ็ดนะนะ มีอยู่แต่ผมรู้เอามานะผมพามารีวิวหลายครับพอผมจนลืมเอาเล่มมานะนะ แต่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเล่มมีทะเบียนเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนได้เลยนะให้ดูทรงนี้กันบ้างครับผมนะ เนี่ยทรงนี้ก็ยังหล่อๆนะ ตรงๆอ่ะหรือนี้เริ่มชอบ Mighty X มากกว่า ที เอฟ อาร์ แล้วนะนะเพราะว่ามัน สวยอ่ะมันหล่อนะนะเอาไปแต่งแนวสไตล์อเมริกันนี่ก็หล่อนะนะให้ดูครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบแล้วนะนี่ Extreme Cab เดี๋ยวดูภายใน นะครับภายในเนี่ยโอ้โหสวยๆเลยนะครับเนี่ย ภายในสวยเครื่องเสียงมีมาให้นะนะ นี่ครับภายในคืออย่างสวยๆเลยตัวนี้เป็นรุ่น จี แอล นะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะเห็นไหมครับ เบาะผ้าเบาะกำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานเลยให้ดูครับ เนี่ยเบาะผ้าสวยๆเลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะนะคอโซนคอโซนอะไรพวกนี้ซอสวยดูดีนะนะคอโซนตรงเนี้ย บุหนังมาให้ด้วยนะเออ ดีๆนะนะคอนโซลตรงนี้บุหนังมาให้ด้วยนะครับผมนะนี่เกียร์ต่างๆมีครบพร้อมใช้งานทำมากินได้เลยเกียร์ดีนะนะเดี๋ยวให้ดูภายในแคป นี่ภายในแคปก็ถือว่าโอเคนะครับภายในแคปสวยๆนั่งได้นะครับผมนะ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับรถถือว่าโอเคเลยนะนะใครหารถกระบะแคปไว้เข้าไร่เข้าสวนไปเมืองไปนาแบบในราคาย่อมเยานี่เพราะว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์นะเดี๋ยวดูช่วงกระบะท้ายกันบ้างครับนะช่วงกระบะท้ายก็สวยๆนะเนี่ย ผมชอบทั้งรถเนี่ยผมชอบล้อแม็กมากเลย ยางหลังในยางเส้นนี้นี่คือดีมากเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยแม็กนี่คืออย่างสวยอ่ะเป็นแม็กเดิมเข้ากับสไตล์รถยุคกระบะยุคเก้าสิบเลยนะนะให้ดูครับแชสซี body เนี่ยแชสซี body เดิมนะนะการันตีแล้วมีดามตัดต่อเจแต่งคันซีนะนะ ให้ดูเลยครับนี่แชสซี body สวยนะนะให้ดูครับ คันซีสวยนะครับรถทรงเดิมนะรถทรงค่อนข้างที่จะสวยเลยนะเพราะได้แชสซี body สวยนะอะไรเนี่ยบอกแล้วว่าเบิกใหม่อย่างเดียวนะนะให้ดูครับด้านท้าย เนี่ยตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์รุ่น จี แอล Mighty X นะครับนะนี่ครับ ด้านท้ายก็ยังหล่อๆสวยๆเลยนะคันนี้พร้อมแม็กไลเนอร์มาให้นะนะนี่ แม็กไลเนอร์ทำให้ต้องติดเองนะมีแม็กไลเนอร์มาจากเจ้าของคนเดิมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ครับ รถบอกแล้วว่าสภาพก็ไม่ค่อยเดิมเท่าไหร่ครับก็ตามกาลเวลาเนาะรถเกือบมาสามสิบปีแล้วนะนะ แต่ดูครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับนะสภาพนี้เนี่ย เห็นไหมนี่ ให้ดูครับ พื้นกระบะผมกล้าการันตีแล้วไม่มีผุไม่พังไม่มีก่อนนะครับนะซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะนะ เนี่ยรถก็มีการเก็บสีบ้างตามกาลเวลานะนะอันนี้พูดกันตรงๆเลยชัดเจนเลยนะนะเนี่ย เก็บก็คือเก็บนะนะเราพูดกันตรงๆนี่แหละ มันต้องปกปิดบังลูกค้านะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแชสซี body กันบ้างครับ signature คันนี้ที่คันซี body กันเลยนะครับนะ นี่ครับโอ้โห เนี่ยคันซีไม่มีดำตัดต่อเจแต่งคันซีนะคันซีเดิมเลยให้ดูครับเนี่ย คาทรงคันซียังภาพสวยดีๆเลยนะครับผมให้ดูครับ นี่ครับเนี่ย คันซีเดิมนะแหนบเดิมนะครับนี่โอ้โหรถไม่มีการบรรทุกเลยอ่ะให้ดูสิครับ เนี่ยเผาบงเผาอะไรต่างๆเดิมๆนะครับไม่มีดำตัดต่อเจแต่งคันซีนะนะเนี่ยมันจะทรงหล่อมันจะทรงมันก็หล่ออีกแบบหนึ่งนะหล่อแบบดุดันนะนะตัวนี้ไม่เตี้ยผมก็เริ่มชอบแล้วนะ แต่ก่อนผมแฟนพันธุ์แท้อีสุนะพูดตรงๆเลย <laughs> เนี่ยติ๊กเกอร์สวยนะติ๊กเกอร์ไม่เจ๊กอยู่ครบนะนะ เนี่ยสวยให้ดูแชสซีครับ เนี่ยแชสซีสวยนะนี่ บอกเลยนี่บอกเลยว่าใครซื้อไปเนี่ยเขาไล่เข้าสวนก็ได้การนะ ไปเมืองไปนากระบอกไอ้ไผ่ขับกันนี่บอกเลยว่าสีสันสวยเหลื่อมมากๆนะนะบอกเลยว่าซื้อไปนี่คือแบบ ไม่อายคนนะคุณผู้ชมนะราคาหลักหมื่นก็ไม่อายคนบอกเลยนะนะคุ้มๆคันนี้นะครับผมนะ ได้ดูภายในกันบ้างครับผมนะภายในฝั่งคนขับ แผงประตูสวยๆนะนี่แผงประตูสวยๆเลยเดี๋ยวดูภายในของขับกันบ้างครับผมนี่ ภายในของขับสวยๆนะนี่บอกไปบอกกำมะหยี่ครับเนี่ยครับบอกกำมะหยี่เดี๋ยว เดี๋ยวมาสตาร์ทขึ้นรถยนต์กันบ้างครับว่ารถยนต์เป็นยังไง เนี่ยรุ่นที่จะเผาหัวก่อนสตาร์ทนะนะอากาศหนาวเนี่ยไมตี้ต้องเผาหัว สองครั้งถึงจะติดนะนะ แต่คันนี้ครับวิธีสังเกตว่ารุ่นพิเศษยังไง ให้ดูครับ ตัวนี้จะมีการปรับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะนะเนี่ย แต่มันดึงไม่ได้นะ แต่ว่าปรับสูงต่ำได้นะเป็นรุ่นพิเศษแท้นะนะตัวนี้เป็นรุ่น เอส จี แอล แท้ นะครับนะตัวนี้ยังเป็นกระจกธรรมดาอยู่นะ ถ้าเป็นรุ่น เอส จี แอล เนี่ยจะเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้า ถ้าเป็นรุ่น จี แอล จะเป็นรุ่นกระจกธรรมดาเอามาดูกันเลยครับผมรถเป็นยังไง โอเคนะครับ เครื่องก็ถือว่าสตาร์ทง่ายนะครับนะ แต่บอกเลยว่าอากาศมันหนาววันนี้นะบอกเลยว่าก็ธรรมดา เพราะพวกเผาหัวเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคืออากาศหนาวเนี่ยเขาให้จะจะสตาร์ทช้าหน่อยนะนะ แต่บอกเลยว่าพวกระบบเรือนไมล์ระบบเกจวัดต่างๆเนี่ยใช้งานได้หมดทุกเกจไม่มีอันไหนเสียนะนะ อันนี้ผมกล้าพูดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยถึงจะสตาร์ทช้าถึงจะสตาร์ทช้าแต่บอกเลยว่าเครื่องเนี่ย นี่ ไม่ผิดหวังนะวะนะบอกเลยว่าเครื่องไม่มีไม่มีผิดหวังแน่นอนเครื่องเครื่องแน่น นะครับผมนะ เนี่ยเกจวัดอะไรทุกอย่างเนี่ยในเรือนไมล์เนี่ยใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเสียนะครับ ที่สำคัญครับบอกเลยว่ารถราคาหลักหมื่นเนี่ย แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเนี่ยโอ้คันซื้อไปทำไมต้องทำเกี่ยวกับระบบแอร์เลยรถรถพร้อมใช้งานครับตรงนี้คือเป็นที่ใส่แก้วน้ำไม้นะครับเป็น signature เลยนะครับนะเครื่องเสียง เจ วี ซี ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะ เปิดไม่ติดเดี๋ยวเช็คให้นะนะนี่ครับ ให้ดูการเข้าเกียร์นี่เกียร์ เกียร์เข้าเป็นล็อกเป็นล็อกนะนะสังเกตไมตี้หนึ่งอย่างเนี่ยคือ รถเก่าเนี่ยสังเกตเรื่องการเข้าเกียร์นะ ถ้าเกียร์เขาเข้าดีแบบนี้แสดงว่าเออรถเป็นการที่ดูแลรักษาตลอดนะแสดงว่าเขาใช้งานไม่ค่อยหนักนี่เห็นไหมครับ เกียร์หนึ่งเห็นไหมครับนี่หนึ่งสอง อ่ามันก็เกียร์ถอยเนี่ยเข้าได้ทุกเกียร์นะครับนะเรื่องเกียร์ไม่ต้องซีเรียสนะนะที่สำคัญครับ เนี่ย เบรกมือยังอยู่นะครับนะเนี่ยเบรกมือยังอยู่ใช้งานได้ครบทุกอย่างเลย บอกแล้วว่าคันนี้ซื้อไปคือใช้งานระบบทุกอย่างครบหมดเลยนะครับนะ signature ของยุค เก้าสิบ ครับรถทุกคันต้องมีนาฬิกาแบบนี้นะครับนะเนี่ยคือเป็น signature ของเขาเลยนะนะเนี่ยนะครับคันนี้ผมชอบนะเนี่ยแผงเพดานก็สวยๆนะครับนะเนี่ยภายในสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างครับว่ารถเป็นยังไง อ่ะครับนะให้ดูขนาดเครื่องยนต์ของเขากันบ้างหรือว่าบอกแล้วว่า signature หัวใจหลักกันนี้อยู่ที่เครื่องยนต์นะนะขนาดเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีนะดีเซลแบบปั๊มสายนะนะแปดสิบเก้าแรงม้าครับตัวนี้บอกเลยว่ารหัส สอง แอล ตัวอึดตัวทนของโตโยต้านะนะรหัส สอง แอล ครับตัวนี้นี่วัยรุ่นปั๊มสายห้ามพลาดเลยนะครับผม เนี่ย สุดยอดนะนะบอกแล้วว่าเครื่องนี่อย่างแจ่ม แจ่มก็ราคาอีกนะเครื่องนี่ให้ดูครับเกจวัดเนี่ย ควันไม่ไอไม่ไหลนะจ๊ะเครื่องฟิตเครื่องแน่นเครื่องไม่หลวมคันนี้กล้าการันตีว่าขับทางไกลคือชิวๆนะนะเดี๋ยวดูหม้อน้ำครับผม เนี่ยให้ดูหม้อน้ำว่าหมุนหมุนดีไหมเดี๋ยวไปหนึ่ง อ่าโอเคแล้วครับหม้อน้ำหมุนดีเครื่องฟิตเครื่องดีนะนะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับนะ เนี่ย บอกว่าพร้อมใช้งานให้ดูครับระบบการทำงานเขา เนี่ยดูว่าโอเคนะละแอร์เย็น จับคอแอร์ดูเลยครับ วิธีเช็คแอร์เบื้องต้นเนี่ยจับคอแอร์ดูครับ เนี่ยแอร์เย็นแบบนี้แสดงว่า น้ำยาแอร์มีแอร์เย็นนะนะจับคอแอร์ดูเลยอันนี้เป็นคอมแอร์นะนะคอมแอร์เดิมแท้จากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมนะ เนี่ยให้ดูครับ นี่ครับ signature คันนี้คือพวงมาลัย power เดิมแท้จากโรงงานเลยเป็นกระปุกเหล็กนะนะเนี่ย power steering นะครับพวงมาลัยเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะบอกว่าพวงมาลัย power เนี่ย เขาไม่ต้องติดตั้งเติมเติมติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะของเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะครับนะนะครับ ให้ดูโครงสร้างต่างๆรถอาจจะไม่ค่อยเดิมเท่าไหร่นะพูดกันตรงๆเลยนะแต่บอกแล้วว่าได้ที่สีแล้วก็โครงล่างโครงได้ที่เครื่องแล้วก็แชสซี body สวยนะนะให้ดูครับสติ๊กเกอร์คำต่างๆอยู่ครบที่สำคัญคุณดูสิครับ แผ่นเพจอยู่ครบอ่ะเออ Engine สอง แอล นะครับนะเนี่ยเครื่อง สอง แอล สติ๊กเกอร์มอกเดิมแท้จากโรงงานจะมีมาให้นะ ตรงคานในตรงนี้ยังคงเดิมอยู่นะครับให้ดูครับ เนี่ยบาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบแต่บอกแล้วว่ารถมันสภาพไม่เดิมอันนี้พูดกันตรงๆเลยแต่ได้ที่โครงสร้างด้านในเนี่ยยังคงเดิมนะนะอันนี้พูดเลย ให้ดูครับ เนี่ย หมูนี้ก็ยังรอๆนะนะนี่ครับให้ดูโครงสร้างของรถ เนี่ยคันหน้าอาจจะไม่เดิมนะพูดกันตรงๆเลยครับ เนี่ยเพราะโปะสีหนาก็ตามกาลเวลาครับนะแต่บอกเลยว่าสภาพดีได้ก็คุ้มนะเออ แค่เครื่องนี้คุณก็คุ้มแล้วนะนะเครื่องแชสซี body แอร์เย็นเพลงเพราะอีกแถมได้พวงมาลัย power นี่กินขาดแล้วครับนะเอาไปเขาแล้วเขาสวนคือได้การผมบอกเลยนะเอาไปเมืองไปนาก็บอกอายไผ่กับคันนี้ให้ดูฟังเสียงข้างนอกครับผม เนี่ยไมตี้เนี่ยวิธีวิธีสังเกตว่าเครื่องดีไม่ดีเนี่ยต้องมาฟังเสียงข้างนอกเสียงจะเป็นแบบนี้ครับไมตี้ เนี่ย เสียงแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเครื่องฟิตเครื่องดีนะเครื่องไม่หลวมคราวนี้นะครับขอเปิดราคาเลยนะ ผมขายในราคาเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทนะนะย้ำราคาใหม่อีกหนึ่งครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะนะ คันนี้ขายสดเดียวงดจับไฟแนนซ์นะครับวงเล็บขายตามสภาพนะนะคันนี้ขายตามสภาพนะนะคันนี้ซื้อไปบริการโอนให้ฟรีเขานะบอกเลยว่ารถสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้นานๆทีมีเข้ามานะแถมหน้าไม่เด็กโป่งหน้าโป่งหลังด้วยนะครับเดี๋ยวพาเอฟซันไปทดสอบการขับขี่ก่อนนะครับว่ารถจะเป็นยังไงนะนะตอนนี้บอกเลยว่าผมมักแอร์มาขนาดนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคันนี้บอกเลยว่าเรื่องแอร์ไม่ต้องกังวลนะนะคลัตช์ก็เหยียบม่อนนะนะอาจจะมีเสียงเอียดบ้างนะนะแต่บอกเลยว่าคลัตช์เหยียบดีเหยียบม่อนนะนะเดี๋ยวมาเข้าเกียร์ครับนี่ครับฐานเกียร์เข้าดีครับ ไม่มีรถออกไปครับผมนี่ เรื่องช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย มาแล้วครับ สองครับโอ้โหอัตราเร่งมาแล้ว เครื่องสอง แอล โตโยต้าเจ้าหนึ่ง ถ้าเครื่องมันดีเนี่ยมันจะขับดีมากเลยแล้วก็จะขับแรงด้วย นี่ดูครับเกียร์วัดโมน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะผมนะ นี่ช่วงล่างก็ถือว่า โอเคนะวนะพอขับได้นะวนะ เนี่ย เจ็ดแปดสิบแล้ว เกียร์ห้าครับ เนี่ยเสียเครื่องแบบฟิตลอยๆเลยนะนะเนี่ยให้ดูครับ ให้ดูครับเรื่องช่วงล่าง ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะวนะเนี่ยเบรก เบรกอยู่จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนะนะเรื่องเบรกถ้าไม่ต้องซีเรียสเรื่องระบบพวกนี้ นะครับผมเช็คให้เรียบร้อยรถพร้อมใช้งานจริง นะครับบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมาก อ่าถึงร้านผมพอดีครับ กับขี่ก็ประมาณนี้นะถือว่าลุกหมากไม่มีกึ่งกั้งเลยแต่พวงมาลัยมันอยากเบ้ลเบ้ลหน่อยจังหน่อยหนึ่งนะมันอยาก เบ้ลเบ้ลหน่อยมันอยากแบบบตรงนะครับผมมันอยากเบียดไปเบียดมาอยู่นะครับผมอ่ะถึงหน้าร้านผมพอดีแต่บอกแล้วว่าคันนี้คันซื้อไปก็คุ้มแล้วแค่แอร์นี่กูคุ้มอะนะเออ ราคานี้แค่แอร์กูก็คุ้มแล้วสีสันภายนอกกูก็คุ้มแล้ว นะนะนี่เครื่อง ผมแล้วชอบชอบเนานะเครื่องตัวนี้อ่ะ นะครับผมฝากร้านหนึ่งครับโอ้ยเปิดยากกันเนาะ อ่ะนะครับฝากร้านไว้หนึ่งครับ ร้านเก่งรถบ้านเรานะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเรานะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านเรานะถ้าสามารถชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map ไปเลยนะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับนะนี่ครับร้านผมมีหน้าร้านจริงๆนะนะท่านสามารถเอาชื่อเก่งรถบ้านไปค้นหาใน Google Map ไปเลยนะนั่นก็เท่าแก่ใหญ่นะนะเนี่ยพอดีมีลูกค้ามาดูรถพอดีแล้วนะว่ารถพร้อมใช้งานนะร้านเก่งรถบ้านเรามีรถยนต์หลายรุ่นให้เลือกนะนะร้านเก่งรถบ้านมาเลยนะครับนะร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนสยางกูลนะนะอ่ะนะครับถ้าชอบการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวนะครับเพื่อเจอภาพคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวรีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากครับที่เป็นกำลังใจกับทางช่องยูทูบนายหมูกี้ตลอดมาแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมรับชมรับฟังจนจบนะครับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับผมขอไปที่เวียงงานสักก้อนครับผมครับขอบคุณครับผม